นะวันนี้จะบอกเทคนิคให้รองเท้ามีปัญหา นี่ ขาดแตก ช่างทั่วไปทำยังไง ก็เย็บอีกอะเย็บใช่ปะแต่นี่เดี๋ยวเรามาดูแบบไม่ต้องเย็บเลยแล้วหนึบทนทีจริงๆแล้วให้ไปเตะเลยเตะโคตรๆไปเลยไม่มีหลุดก็คือใช้กาวของบังแค่ใช้กาวติดแค่เนี้ย เนาะวะใช้กาวติดก็อยู่แล้ว ในข้างไหนว่าเราติดไปแล้วนี่ยัง เรื่องของเรื่องเราต้องทำความสะอาดก่อนตรงนี้ เนี่ยน้ำยาตัวเนี้ย ทำความสะอาดก่อน แล้วเสร็จ พอเราทำความสะอาดหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ ลงด้วยกาว ลงด้วยกาวตัวนี้ แล้วเกลี่ยทั่วเลยนะ เห็นไหมหลังจากที่เราลงกาวเสร็จมาแล้วแล้วเราก็ ลงนี่ลงนี่เสร็จแล้วเราเก็บชิ้นงานเข้าไป เก็บชิ้นงานเข้าไปให้ได้ โดยที่เราไม่ต้องไปเย็บไม่ต้องไปเย็บเลย สูตรกาวบางเนี่ยหนึบ หนึบจริงๆเพราะว่าลูกค้าบอกไปใช้แล้วแม่งบอกว่าโคตรทนหนึบไม่จำเป็นต้องเย็บหมดยุคของการเย็บรองเท้าแล้วนะวะ แต่ว่าเทคนิคการทำสำคัญกว่า สำคัญกว่า อ่ะทีนี้เห็นไหมตอนนี้เราติดกาวหนึบหมดแล้ว หนึบหมดแล้วเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดแล้วเราตบด้วยตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวเนี้ยจะหนึบและเหนียวหนึบเลยแข็ง แข็งแบบรับประกันเลยเอาไปเตะแบบไม่ต้องกลัวว่าจะฉีกขาดโดยที่เราไม่ต้องเย็บหมดยุคของการเย็บแล้วรองเท้าอ่ะมันมีวิธีการ skill นี่แต่นี่เป็น skill ใคร skill มันนะเป็นเฉพาะช่างเฉพาะบังนะอันนี้บังก็เป็นสูตรของบังคนเดียว บังก็ไม่ได้บอกใครนอกจากลูกศิษย์บังเท่านั้นแหละที่จะรู้สูตรตัวนี้จริง เห็นไหมตอนนี้ก็จบหมดแล้วแข็ง ตัวนี้ถึงไม่เดือบดูดิพวกเนี้ยหมดสภาพแต่เราสามารถก่อขึ้นมาได้ให้แบบ กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมทั้งที่มันแตกกรอบแล้วเนี่ยตัวยึดตัวเนี้ยสำคัญ ตัวยึดตัวนี้บางผสมขึ้นเองไม่ต้องถามไม่ต้องหาที่ไหนไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนบางผสมขึ้นเอง นี่บางผสมขึ้นด้วยสารเคมีด้วยเคมีกับเคมีนะตอนนี้ก็คือเรียบร้อยเก็บงานเดี๋ยวก็ สตาร์ทก็ไม่จำเป็นต้อง เห็นไหมตอนนี้ก็จบหมดแล้วแข็ง ตัวนี้ถึงไม่เดือบดูดิ นะวันนี้จะบอกเทคนิคให้รองเท้ามีปัญหา นี่ ขาดแตก ช่างทั่วไปทำยังไง ก็เย็บอีกอะเย็บใช่ปะแต่นี่เดี๋ยวเรามาดูแบบไม่ต้องเย็บเลยแล้วหนึบทนทีจริงๆแล้วให้ไปเตะเลยเตะโคตรๆไปเลยไม่มีหลุดก็คือใช้กาวของบังแค่ใช้กาวติดแค่เนี้ย เนาะวะใช้กาวติดก็อยู่แล้ว ในข้างไหนว่าเราติดไปแล้วนี่ยัง เรื่องของเรื่องเราต้องทำความสะอาดก่อนตรงนี้ เนี่ยน้ำยาตัวนี้ ทำความสะอาดก่อน แล้วเสร็จ พอเราทำความสะอาดหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ ลงด้วยกาว ลงด้วยกาวตัวนี้ แล้วเกลี่ยทั่วด้วยนะ เห็นไหมหลังจากที่เราลงกาวเสร็จมาแล้วแล้วเราก็ ลงนี่ลงนี่เสร็จแล้วเราเก็บชิ้นงานเข้าไป เก็บชิ้นงานเข้าไปให้ได้ โดยที่เราไม่ต้องไปเย็บไม่ต้องไปเย็บเลย สูตรกาวบางเนี่ยหนึบ หนึบจริงๆ เพราะว่าลูกค้าเอาบอกไปใช้แล้วแม่งบอกว่าโคตรทนหนึบไม่จำเป็นต้องเย็บหมดยุคของการเย็บรองเท้าแล้วนะวะ แต่ว่าเทคนิคการทำสำคัญกว่า สำคัญกว่า